เรามาดูวิธีการแก้ปัญหาของกรดไหลย้อนนะคะหลายหลายคนเป็นกันเยอะมากนะคะกรดไหลย้อนเนี่ยมันมีจากหลายสาเหตุเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะความเครียดเนี่ยความวิตกกังวลความเครียดมันจะเพิ่มธาตุไฟหรือความร้อนทำให้ร่างกายเราปั่นป่วนในตัวแล้วลมตัวนี้ค่ะมันจะตีขึ้นหรือดันขึ้นมาอันนี้กรณีที่1นะคะต่อมากรณีที่2นะคะเกิดจากการทานอาหารที่เผ็ดร้อนหรือย่อยยากนะคะทำให้กระเพาะภายในเกิดการ เผาผลาญที่เยอะหรือมากผิดปกติแล้วเผาผลาญไม่หมดนะคะจากนั้นเนี่ยจะมีลักษณะเป็นกรดหรือแก๊สลอยขึ้นมานะคะการย่อยอาหารที่ไม่สมบูรณ์นะคะกินเยอะเกินไปกินมากเกินไปกระเพาะเย็นทำให้ท้องเราอืดมันจะมีลักษณะน้ำย่อยในอาหารหรือน้ำจากอาหารนะคะเป็นกรดนะคะตีขึ้นมาตามหลอดอาหารนะคะก็จะมีอาการจุกอกนะคะแสบคอแน่นท้องเรอเปรี้ยวนะคะในลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะคะเกิดจากอาหารและการย่อยนะคะกรณีที่3เกิดจากการถ่ายที่ไม่สมดุลนะคะคือคนถ่ายยากนั่นเองนะแสดงว่าภายในกระเพาะร้อนลำไส้ร้อนนะคะมีของเสียติดค้างอยู่ถ้าภาษาแพทย์แผนไทยคือธาตุไฟในตัวนะคะมันปะทุ ของเสียพวกนี้ค่ะมันไม่ถูกดันหรือถ่ายออกนะคะอุจจาระมันจะแข็งนะคะ แห้งจะทำให้ภายในเราร้อนเหมือนกันนะลมพวกนี้มันจะตีออกตามตัวถ้าตีย้อนขึ้นมาเหมือนกันค่ะก็จะเป็นอาการลักษณะ เป็นลักษณะจุกหรือกรดไหลย้อนขึ้นนะคะมันมีหลายสาเหตุหรือแม้กระทั่งกินน้ำเยอะหลังอาหารนะคะกินน้ำเย็นเกินไปทำให้ระบบการย่อยเสียระบบการย่อยพังทำให้ท้องอืดกรดไหลย้อนดีขึ้นดังนั้นแก้พฤติกรรมเหล่านี้ให้เรียบร้อยก่อนนะแก้พฤติกรรมเหล่านี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ ช่วยนะคะอาจจะใช้สมุนไพรตัวอื่นในการแก้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นลักษณะกระเพาะอาหารแสบท้องนะคะกินกล้วยดิบนะคะก่อนอาหารเพื่อให้เคลือบแผลในกระเพาะอาหารแต่ในอีกกรณีหนึ่งนะคะที่ไม่ได้แสบท้องแต่อาหารไม่ย่อยไฟย่อยเสียกินน้ำกะเพราต้มหรือน้ำขิงหลังอาหารก็ได้นะคะจะช่วยเพิ่ม ธาตุไฟในการย่อยนะคะทำให้อาหารเผาผลาญได้สมบูรณ์มากขึ้นนะคะลองเอาไปใช้ดูนะ